ฮัลโหล GM ส่ง skin ให้ผมยังอ่ะ skin ด้วงสีแดงอ่ะ skin AIC อ่ะ ส่งให้ผมยัง โอ้โห รอนานมากเลยเนี่ย อะไรวะ ฮะ แค่นี้ส่งให้กันไม่ได้เหรอ เราทำธุรกิจร่วมกันนะอย่าให้ผมเปิดเผย GM นะ ฮะ อย่าให้ผมต้องเปิดเผยนะว่าคุณทำอะไรกับผมไว้อะส่งมาเดี๋ยวนี้เลย เข้าใจยัง skin ด้วงสีแดงอะ skin AIC อะใช่ โอ้โห เค โอ้โห ว้าว โอ้ my god
ปัง
โอ้โห skin แม่งยังสวย skin AIC ท่านผู้ชมดู ดูดิ ดูเขาของมันนี่แม่งเป็นสีแดงจ้วจ้วเลยอะโอ้โห ลักษณะลำตัวของมันก็จะเป็นเหล็กนะ ดูดิ โอ้โห ปีกของมันก็เป็นเหล็กนะ โอ้โห อะไรมันจะเท่ระเบิดเถิดเทิงขนาดวันนี้อะ ปัดโธ่ เดี๋ยวผมจะเป็นสาย jungle หรือว่าสายป่านะฮะ โอ้โห เท่จริง ก็อย่างว่านะผมเป็นลูกของ GM ครับหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักผมนะครับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปแรกนะครับผมชื่อฮันนะครับ เป็นนักแข่ง RoV ตัวแทนประเทศไทยหรือว่าเป็นลูกของ GM นั่นเองครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งโทรหา GM ไปอะครับสั่งให้ส่ง skin ของคิงแดง skin เนี่ย ดูดิ โอ้โหโคตรสวย ดูหน้าโหลดมันเนี่ยครับ skin legend เนี่ยปะเถอะ โอ้โห skin นี้แม่งยังสวยอะดูดิถ้าเขาไปอยู่ในเกมนี้ผมน่าจะเฟี้ยวที่สุดเลยนะครับโอ้โหดูโล่ดิ โล่ผมนี่เม็ดเขียวครับ
ยินดีต้อนรับ
แต่ทีมผมไม่มีใครโล่เขียวเหมือนผมเลยอย่างกากพวกนี้น่าจะกากกับผมนะมาโอเคเกมเริ่มแล้วนะครับ โอ้โหดูดิ โอ้โห ดูเขาของมันดูปีกของมันฮะ โอ้สวยท่านผู้ชมดู โอ้โหบินไปเลยเพื่อนไอคนที่มันเพิ่งได้นี่มันจะดีใจนะแต่ผมอะได้มาตั้งนานแล้วโอ้โหแต่แม่ง skin นี่โคตรสวยอะโอ้โห ไอคนเพิ่งได้มันมักจะดีใจนะแต่ผมอะผมได้มาตั้งนานแล้วskin เนี่ย เดี๋ยวดู skin นี่ของมันฮะ โอ้โห แค่เอาของก่อน โอ้โห มันจะเป็นลูกลาวานะดู น่ะดูดิ มันจะเป็นลูกลาวา โอ้โห
ระวังพุ่มไม้
skin แม่งยังสวยอะไอพวกที่ไม่เคยรับ skin ฟรีมันก็จะอาการก็จะเป็นประมาณนี้แหละแต่ผมว่า skin นี้ผมรับมาประมาณหลายปีแล้ว โอ้โหแต่แม่งโคตรสวยอะปะต๊อ โอเคตอนนี้ผมเวล 3อะนะเดี๋ยวก็โอ้โหเอ้ย โอ้โหทีมแม่งคงมันมากลางกัน3ตัวเลยอะโอ้โหแม่งลุมเพื่อนผมเดี๋ยว ลุมเพื่อนผมเหรอฮะเดี๋ยวเจอผมเดี๋ยวรอก่อนแข็งใจไว้เพื่อนไม่เป็นไร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ต่อให้เด็กน้อยไปนะเพราะว่า ดูดิมันมากัน3คนเลยอะตรงกลางอะ เฮ้ยสำหรับ ด้วง skin นะครับผมชอบของ skill หนึ่งมันมากเลยเวลาปล่อยไปมันจะเป็นแดงๆนะครับมันจะเป็นก้อนลาวานะหรือว่าก้อนขี้นั่นเองนะ โอ้โห อย่างสวยถ้าเป็นสีเหลืองนี่เหมือนขี้นะนี่มันขี้นะ รอดักรอดักรอดักเดี๋ยวมันก็จะลงมาเดี๋ยวซานต้ามันจะลงมาท่านผู้ชมดูผมจะรอท้าไปนะ โอ้ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แม่งรู้ดีอลิสอลิสมึงรู้ดีนักนะ ฮะอลิสมึงรู้ดีนักนะมึงรู้ดีนะมึงรู้ดีนักนะฮะมึงรู้ดีเหรอฮะมึงรู้ดีเหรอฮะ อย่ารู้ดีให้มันมากอาทิตย์ผม5 วิเพื่อนรอก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมเข้าให้ได้นะ ผมเข้าให้ได้นะเพื่อนก็มาดิครับเรียบร้อยฮะเก็บ double kill เป็นไงล่ะโถ่เอ้ย ถ้าผม ulti ผมมาเนี่ยผมไม่กลัวใครนั่นน่ะเวลาผมเล่นด้วงนี่ผมโหดมากนะเอาจริง ผมอยากจะบอกนะว่าเฮ้ยผมเคยเล่นด้วงเตียดับเป็น เคยขึ้นถึงเม็ดฟ้าก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิ มันลุมเพื่อนผมเหมือนต้นเกมอ่ะโอ้ยยายาเราไม่แทงนะเพื่อนโอ้ยเจ็บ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 โอ้ย เฮ้ย
Dark Slayer
มังกรเลยเพื่อนมังกรมังกร
ป้อมเลนมังกรของเรา
สวยมันต้องอย่างนี้ มังกรเพื่อนมังกรวอลคาตีมังกรหน่อย เกมเราจะได้นำอ่ะนะเอาจริงๆนะเวลาที่ผมเล่นตำแหน่งป่านะครับ ผมชอบตีมังกรมาก วอลคาดูเพื่อน โอ้มึงอะมาดิก็มาดิโอ้ยเจ็บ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 ผมเจ็บผมเจ็บโอ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เจ็บเจ็บเวลาที่ผมเล่นตำแหน่ง jungle นะครับผมชอบตีมังกรมากไม่รู้เป็นไรเนาะมันจะมาผมอ่ะเฮ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 ผมเจ็บผมเจ็บไอ้กำลังบินไปอยู่เพื่อนเอาดิ เอาดิเพื่อนบินเอาดิเอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิดิก็มาครับมึงอะมาดิก็มาก็มาดิก็มาดิก็มาดิทุเรศมึงทำอะไรเพื่อนกูฮะฮะ ต่อไปนะเพราะว่าต้นเกมเนี่ยเรายังทำอะไรได้ไม่มากโอ้ยต้นเกมจะเอาอะไรมากครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เดี๋ยวรอช่วงท้ายเกมนู่นน่ะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เดี๋ยว รอเลี้ยวเหรอฮะมึงเอาป้อมมึงเอาเพื่อนกูเหรอฮะมึงอะมาดิเรียบร้อยฮะ ตายเรียบร้อยผมไม่เป็นไร วัวขาดมาล้านเลยไม่เป็นไรเพื่อน แบ่งกันไปนะเฮ้ยแต่ buff แดงเอา buff แดงก่อนเพื่อน buff แดง buff แดง ตามมาเพื่อนตามมาตามมา
ที่พุ่มไม้นั่นก่อน
เอา buff แดงเพื่อนเอาแดงไปเคลียร์บนนี้เพื่อนก่อน สวย ตีป้อมมาได้นะเพื่อน ถ้ามึงตีป้อมนี่มึงตีป้อมได้นะ ปล่อยไปปล่อยไป
โจมตี
เอาทุเรียนได้เปล่ากำลังลงไปอยู่
ทูเลน
กำลังลงไปนะเพื่อน มาดิครับมึงทำอะไรเพื่อนกูฮะ มึงทำอะไรเพื่อนกูเอาดิเพื่อนเรียบร้อยฮะโอ้เด้ง โอ้นี่แม่งผมทำจังหวะให้เพื่อนนะเนี่ยเพื่อนได้คิวอีกแล้วโอ้โหไอ้บน
โจมตี
เร็วมาเพื่อนเร็วมา
เรียวมา
ขี่ม้าไปเลยเพื่อนดีไปเลยผมกำลังไปอยู่เอาดิ เอาดิเพื่อนผมบินไม่อยู่ได้เปล่าเรียบร้อยเออต้องงี้เห็นเปล่าเฮ้ยหัวขาดกง แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำดีทำดีแล้ว ถือว่าวอขาดออฟตานี้ถือว่าเล่นเป็นนะเออปาดเพื่อนปาดที่หนึ่งที่ผม ulti ส่วนเลยปาดที่หนึ่งอะปาดได้ที่หนึ่งอะเดี๋ยวผม ulti ส่วนเลย เอาดิครับก็มาเลยครับไอ้หนูฮะ อุ้ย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 เจ็บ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 กลับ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 
ถอย
กลับเพื่อนกลับกลับกลับ นี่ขนาดผมยังไม่มีของนะผมบอกให้เออ ผมยังทับครึ่งหลอดอะถ้าผมมีของคิดดูว่าจะขนาดไหนเนาะเออนี่ขนาดผมยังไม่มีของนะเออ เอาดิเพื่อนผมกำลังไปอยู่
เจ๋งแจ๋ว
ผมบินไปเลยเพื่อน มึงอะมาดิโอ้ยเอาดิครับเอาดิเอาดิผมคิดมีตัวเดียวกลับกลับกลับผมกลับผมกลับกลับแล้วจะตาย โอ้โห ผมคิดว่ามีอาลิสตัวเดียวนะฮะแต่ที่ไหนทุเรียนโผล่มาให้ผมคะ เออ โง่เลยพวกนี้มันเล่นไม่เป็นเนอะเฮ้ยเอามังกรมาเฮ้ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เราไปเอามังกรดีกว่า ดีมังกรรอเลยเพื่อน
โจมตี Dark Slayer
ดีมังกรรอเลยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันจะลงมาไม่ได้
ถอย
เอาดิเพื่อนเอาดิ เอาดิเพื่อน เรียบร้อยฮะทับไปหนึ่งทีเรียบร้อยฮะ เอาดิเพื่อน เรียบร้อยฮะฮะทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรเพื่อนกูมึงลุมเพื่อนกูเหรอเดี๋ยวตีป้อมบนดีกว่าได้สองตัวเลยป้าเมื่อกี้ ตัวเดียวปะใช่ป่าวะ ตัวเดียวหรือสองตัววะไม่ตีป้อมละยังไงป้อมก็แตกเอามังกรดีกว่า เมื่อกี้เล่นป่าก็พยายามเอามังกรให้ได้เยอะๆนะครับแล้วก็พยายามไปเติมไฟ พยายามล้างเลนนะครับตำแหน่งป่าผมบอกเลยว่าทำอะไรเยอะมากๆเออจริง เชื่อปะใครเล่นป่าก็จะรู้นะครับใครที่เป็นเมนสายป่านะครับก็จะรู้ว่าเวลาเราเล่นป่าเนี่ยเราต้องทำอะไรเยอะมากไม่ว่าจะต้องเติมไฟเอามังกรไล่คิวนะครับถ้าเราไม่ไล่คิวเราฟาร์มอย่างเดียวเนี่ย
พุ่มไม้ด้วย
เราก็จะโดนทีมด่านะจริงใช่ปะ ใครเป็นสาวกของการฟาร์มนี่รู้เลยอ่ะเออ ก็ที่ผมพูดไปนี่ถูกหมดแหละเพราะว่าผมชอบป่าไงผมเอาดิเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาดิเพื่อนเอาดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับเฮ้ยเฮ้ย นิดเดียวเมื่อกี้ถ้า skill สองโดนแล้วก็ แทงโดนที่หนึ่งเมื่อกี้นี่ตายละเออ นะครับเอาดิครับ ก็มาดิครับก็มาสวยโอ้โหผมได้เฉยเลย
ยังไม่พร้อม
ผมคิดว่าผมจะไม่ได้นะเมื่อกี้ คิดว่าแค่แบบต่อยเข้าไปอย่างเดียวนะเออ ก็มาดิครับมึงก็มาดิก็มาดิครับเป็นไงล่ะเป็นไงโอ้ skin นี้สวยนะ skin นี้ทำให้ผมเล่นเก่งขึ้น 100% จริง กลับกลับกลับ เอาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาเรียบร้อยฮะเอาดิเพื่อนเอาดิกลับกลับกลับผมเอาไม่ได้นะเมื่อกี้ถ้าผมเจอเอากด skill สองไปอะได้นะแต่ว่าผมจะตายไงเมื่อกี้เออก็พยายาม save ตัวเองนะครับเออ
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
สังเกตว่าเมื่อกี้ผมจะกด skill สองมาแล้วแต่ว่าผมจะตายห่าเอานะฮะก็เลยไม่กดเออเมื่อกี้นะถ้าผม skill สองแม้ผมฆ่ามันได้แต่มันแลกกับที่ผมต้องตายไงมันไม่คุ้ม เกมนี้ผมจะพยายาม save ตัวเองหน่อย ก็จะพยายามไม่ตายมากเนาะ เฮ้ย สวยอย่างนั้นแหละเฮ้ยอันที่9เพื่อนรอก่อนแป๊บนึง7 6 5 4เดี๋ยวผมรอทับได้ปะวะ รอทับได้ปะ รอทับได้ปะวะ รอทับได้ปะ
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
อยากทับอ่ะ อยากทับอ่ะเพื่อนอยากทับขอทับหน่อยได้ไหม ขอทับหน่อยได้ไหมมังกรก่อน เวลาว่างๆก็เอามังกรนะเพราะว่าตำแหน่งป่านะครับเอาจริงๆนะอันนี้ก็คือพูดความจริงเลยถ้าเพื่อนเล่นเป็นอ่ะ ถ้าเพื่อนเล่นเป็นนะครับเราจะมีเวลาเอามังกรได้บ่อยมากจริงๆท่านผู้ชม
An ally has been defeated.
กลับแล้วเห็นปะแล้วก็กดไปที่เลนล่างเนี่ย
เรียก Dark Slayer
เห็นเปล่า
มาแล้ว
โอ้โห
An enemy has been
เพื่อนทำเลดีจัด
Your team has
ถ้าเพื่อนล้างเลนดีก็เราไม่ต้องพยายามทำอะไรมากนะครับไล่เก็บคิวเอามังกรนะครับแล้วก็ไปฟาร์มกลับไปฟาร์มแค่นี้เอง แต่ถ้าเรารู้ตัวว่าเราเอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อนเอาดิก ็มาดิมึงอะมาดิก็มาดิ กลับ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 วอขาดกลับเพื่อนกลับมันอยู่เยอะ เอาไม่ได้ อย่าเหี่ยวดิ กำลังไปเพื่อน กำลังไปอยู่เรียบเลยฮะ เรียบแล้วเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยได้ตัวหนึ่งว่ะผมได้เรียวมาฮะโอ้โห ได้เรียวมาไม่เป็นไรก็ถือว่ายังโอเคนะ ผมกำลังไปบินไปแล้วผมบินไปแล้ว ผมบินไปแล้วจังหวะนี้เอาดิครับเอาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้ยจะตายจะตายจะตายโอ้ยจะตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยทุเรียนเกือบตายเอาทุเรียนได้เปล่าเอาดิผมตีครึ่งหลอดแล้วน่ะเอาได้ปะ โอ้โหแม่งอ่ะโอ้ทุเรียนไม่ตายได้ไงวะ ผมอุตส่าห์ทำไปครึ่งหลอดเลยมั้ยเดี๋ยวรอไฟเดทูบออกมาก่อน เดี๋ยวรอไฟเดทูบออกมาก่อนนะ ทุเรียนยังไม่ตายเมื่อกี้ นิดเดียวอ่ะโอ้ สำหรับ skill 2ของมันก็จะเป็น สัญลักษณ์ AIC ดูเห็นปะปุ้มเห็นปะมันจะมีคำว่า AIC นะครับเวลาที่มันพุ่งไปอ่ะ แล้วก็ ulti มันก็จะเป็นมันจะมีคือชื่อว่า AIC เห็นปะ skin นี้ก็ผมไปแข่งมาได้นะ ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องอิจฉาฝีมือผมด้วย เลิกอิจฉาแล้วฝีมือผมอ่ะผมไม่อิจฉาแล้วพอละมันมากเกินไปละ มันมากเกินไปแล้ว มันมากเกินไปแล้วมันมากเกินไปแล้ว กลับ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 ผมกลับโอ้ย เอาได้ปะ นี่ผมรอทับให้ เชียร์เล่นนี่เพื่อนเอ้ยเอาเป้าเอาเป้าเป้า กลับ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 โอ้เจ็บเจ็บเจ็บผมเจ็บเจ็บ เราทับมาดิครับก็มาดิครับเอาดิครับเอาได้ปะโอ้ย แม่งไม่น่าเข้าไปแจก เอ้ยผมยังไม่เคยเล่นวอลขาดเลยท่านผู้ชมตั้งแต่ผมเล่นเกมมานะตั้งแต่ผม cast RoV มานะครับผมยังไม่เคยเล่นม้าเลยอ่ะ ไอวอลขาดเนี่ยผมยังไม่เคยเล่นนะ
An ally has
เดี๋ยวผมโอ้ยเด่นไม่ดีเด่นเด่นเด่นมามึงอะมานี่ดิโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ ผมเคี้ยวมาอันตีเสร็จแล้วไงเมื่อกี้โอ้ย โอ้ยโอ้ยยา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  เอาดีเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเด่นไม่ดียายาเด่นไม่ดีเด่นไม่ดีเพื่อนเด่นไม่ดี รอก่อนแป๊บนึง เอาได้ปะ อุ้ยเอาไม่ได้เพื่อนถอยก่อน กลับกลับกลับเอามังกรมังกร
โจมตี Dark Slayer
มังกรมามังกร มังกรมังกรก่อน เวลาที่ศัตรูอยู่เป็นขโยงก็อย่าพยายามเข้านะเข้าใจปะ
Down.
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะ
An ally has been defeated.
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เอาดิครับ เรียบร้อยฮะ โอ้ยตาย โอ้แม่งไม่ข้าม โอ้ย ทำไมมึงไม่ข้ามให้กู โอ้ย ทีมมันมีตัวยืนเหรอทีมมันไม่มีตัวยืนนะแต่ว่าทีมผมมีตัวยืนสองตัวฮะ โอ้ยสวยเอาได้ป่ะอย่างนั้นแหละเพื่อนเด้อเอาดิลำเพื่อนลำยิงเพื่อนยิงยิง ยิงเพื่อนยิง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  โอ้ยเออจบได้เลยจบบ้านได้เลย เพื่อนจบบ้านได้เลย จบไปเลยเพื่อน สวยตึงจ้า triple kill จบบ้านมันได้เพื่อน
โจมตีบ้านศัตรู
จบเลยเพื่อนจบเลย เออ อย่างนี้แหละโอ้ชนะแล้วเป็นไง
ถูกโจมตี
โอ้ผมเข้าให้เพื่อนเลยเห็นเปล่าผมมันใจจริงอ่ะชนะเลยเพื่อน กดกดกดอุ้ยเฮ้ยป้อมใหม่ เฮ้ย ป้อมมันเปลี่ยนใหม่แล้ววะ ชนะ เออโอ้ย skin นี้แม่งทำให้ผมเล่นโหดขึ้นนะคะเป็นไงโถ่เอ้ย โอ้โหเห็นปะโอ้ย skin แม่งยังสวยดูดิ ข้างหลังจะเป็นการเปิดตัว AAC นะฮะ เออโห skin นี้แม่ง oh my god ผมคิดไว้ได้กี่ kill วะแม่งไม่ได้ดูเลย ไม่ได้ดูครับว่าผมคิดไว้กี่ kill เมื่อกี้ ได้กี่ kill วะโหได้จิตมันได้7 kill เองอะโอ้โหไม่สะใจเลยอะเออผมไม่สะใจอะ โอ้ดูดิวอลขานี่มันได้10 kill กับคาเฟนี่น่ะเออ ได้12 kill แต่ทำไมผมได้แค่7 kill อะแต่ก็เห็นปะเมื่อต้นเกมนะครับผมทำเกมดีนะเออไม่ว่าเอามังกรล้างเลนนะครับโอ้ผมทำหลายอย่างอะเห็นปะถ้าตัวป่าดีนะครับ ทีมเราก็จะเล่นดีตามเออพอทีมเล่นดีแล้วก็เรามีโอกาสชนะเยอะ เห็นปะนี่นะครับก็เป็นวิธีการฟาร์มเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเปิดใจเล่นป่านะครับ ก็ลองเปิดใจเล่นดูได้เออถ้าป่าดีเนี่ยทีมก็จะไปได้สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าถ้าป่าต้นเกมป่าแจกก็โอกาสที่จะชนะก็มีน้อยนะ แต่ว่า ถ้าถามว่าน้อยไหมมันก็ไม่ได้น้อยเลยขนาดนั้นนะแต่มันก็อยู่ที่ทีมนั่นแหละเออต่อให้เราแจกเยอะขนาดไหนก็ถ้าทีมแบกก็แบบถ้าเรารู้ตัวว่าเราจะแพ้แล้วก็ปรับตัวเองนะครับอุ้ยโทรศัพท์จะตก แล้วก็ปรับตัวเองนะเออ เป็นไงกันบ้างครับ สนุกหรือเปล่าเออสำหรับ skin นี้นะครับก็เท่ดีอ่ะเออเอาง่ายๆมันเท่อะเออทำให้ผมเล่นโหดขึ้นอ่ะก็ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม ผมไปแล้ว บ๊ายบาย